เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรน้ำหมักสมุนไพรแปดเซียนบำรุงพืชบำรุงดินป้องกันแมลงสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นวัตถุดิบที่เราเตรียมมาสิ่งแรกก็คือใบชะพูนะครับเราใช้หนึ่งร้อยกรัมแล้วก็จะมีใบหูเสือหรือเนียมหูเสือหนึ่งร้อยกรัมใบขี้เหล็กหนึ่งร้อยกรัมใบยี่หร่าหนึ่งร้อยกรัมสาบเสือหนึ่งร้อยกรัมตำลึงหนึ่งร้อยกรัมโสมไทยหนึ่งร้อยกรัมและสุดท้ายก็คือผักบุ้งหนึ่งร้อยกรัมหลังจากที่เราหั่นสมุนไพรทั้งแปดอย่างเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปสำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สามารถใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์เจ้าปวกหรือจะเป็น อี เอ็ม ก็ได้ตัวนี้ใส่เพื่อที่จะทำให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วขึ้นลดการเน่าเหม็นจากน้ำหมักตัวนี้ใส่ลงไปหนึ่งร้อยซีซีนะครับ เมื่อเราเติมจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปสองร้อยซีซีนะครับตัวกากน้ำตาลเราใส่เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์ซึ่งถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลนะครับเราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้นะครับตัวนี้จะสามารถทำให้จุลินทรีย์ขยายตัวได้เร็วขึ้นหลังจากที่ใส่สมุนไพรทั้งหมดนะครับแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์กากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำแค่พอท่วมเพื่อที่จะให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วน้ำหมักสมุนไพรต่างๆนะครับต้องอาศัยน้ำเป็นตัวช่วยนะครับเติมน้ำเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการปิดฝานะครับยกมาเก็บในที่ร่มเราจะ ทำการหมักต่อไปนะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้